อ้าวได้เวลากันแล้วเริ่มเลยดีกว่า แล้วก็ได้โพยข้อสอบมาเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะเอ๊ะมีใครอยู่ไหมนะอู้ทางสะดวกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เริ่มปฏิบัติการได้แผนการโกงข้อสอบแบบลับๆล่อๆ <laughs> ใช้หมึกล่องหนเขียนสูตรลงไป รับรองจะไม่มีใครเห็นมันแน่นอน ยกเว้นตัวฉันเอง <laughs> นี่นะข้อสอบของพวกเธอ อย่าโกงเชียวล่ะโอเคไหม
Huh?
จะต้องใส่แว่นตาวิเศษก่อน <laughs> ฮ่อแบบนี้ใช่เลย
Hmm.
เอ๊ะอะไรกันน่ะ อาซี่ทำตัวแปลกๆแฮะฮะฮะ
Hmm.
อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันนะ ฮะนี่มันไม่ใช่แว่นตาของฉันเลยนี่ตอนนี้มันเป็นของอาจารย์แล้วจ้าเธอจ๋า ชอบเครื่องประดับใหม่ของหนูไหมคะอาจารย์ ว้าวจึ้งมากเลยแต่เริ่มทำข้อสอบกันได้แล้วล่ะเด็กๆ
Wow.
ฉันมีโพยข้อสอบติดอยู่ในกำไลพับทูบ ฉันจะต้องดึงมันออกมาก่อนนะ
Huh?
เสียงดังเอะอะอะไรกันอะ นี่ทุกคนช่วยกลบเกลื่อนเสียงให้หน่อยได้ไหมไอแบบว่าดังๆไปเลยนะ <laughs> ขอบใจจ้ะว้ายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้แย่แล้วสิเชื้อโรคแพร่กระจายไปทั่วห้องเลยเราจะต้องกักตัวด่วนจีเลยเด้อ งั้นเอาเป็นว่าเลื่อนการสอบไปเป็นอาทิตย์หน้าก็แล้วกันเนาะเด็กๆเนาะปะโถยไม่เอา ซ่อนโพยข้อสอบในไม้บรรทัดดีกว่าอุ้ยฉันนี่แม่ฉลาดสุดๆเลยเนาะว่าไหมไว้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 รู้คำตอบแล้ว ผมเปียวฉันยาวเท่าไหร่แล้วนะ เอ๊ะมีใครพอจะมีไม้บรรทัดบ้างไหม ค่ะค่ะหนูมีค่ะอาจารย์หนูมีค่ะนี่เลยค่ะอืมขอบใจมากนะแนนซี่แต่มันสั้นเกินไปน่ะเอ่อมันพับได้ค่ะอู้เจ๋งเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะโพยข้อสอบอย่างนั้นหรือฮะไอ
Huh?
ฉันลืมไปเสียสนิทเลยอะกลับไปที่นั่งเดี๋ยวนี้ไม้บรรทัดของเธอโดนยึดแล้วจ้าเธอจ๋า อ้าวไม่มีใครอยู่หรอกเหรอเฮ้ยเจ๋วเจ๋ว เตรียมพร้อมสำหรับการสอบได้เลย ลูกอม พร้อม แว่นตากันแดดโพยข้อสอบ พร้อม เข็มขัด หน้ากาก เขียนสูตรเอาไว้บนขา แล้วก็โพยข้อสอบบนเล็บ นี่ยายเบลนด้า อย่าคิดแม้แต่จะโกงเชียวนะโถ่โอ้ยรู้ทันอีกแล้วอะ อ้าไม่มีใครอยู่นี่นะอุ้ยเจ๋วเจ๋ว จะได้มีเวลาเขียนโพยข้อสอบใส่กระดาษทิชชู่ ที่เหลือก็แค่ต้องปิดแอร์ <laughs> อืม ทีนี้ฉันก็พร้อมสำหรับการสอบแล้วล่ะ อ้าวแซคมาเร็วดีจังเลยเนาะ อยากจะสอบจะแย่อยู่แล้วสินะใช่ปะอ้าวว่าไงเพื่อนๆ โอ้ยในนี้ร้อนจังเลยครับ เอาละจ้ะเด็กๆ เรามาเริ่มสอบกันเลยดีกว่าเนาะ ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะ ห้ามโกง โอ้ยแต่ทำไมในนี้ทำไมถึงได้ร้อนจังเลยล่ะ โอ้โหแบบนี้แหละ หยิบเลยครับหยิบเลย จะต้องเช็ดเหงื่อออกหน่อยแล้วล่ะเนี่ย โอ้ย ได้ผลซะด้วย เพื่อนๆเพื่อนๆดูหน้าของอาจารย์ซาลอนสิ <laughs> โอ้ว้าว มีอะไรกันอะฮะไหนขอดูหน่อยสิอาจารย์เอ้ยตื่นเบิร์ดเล่นอย่างนี้กันเลยเหรอฮะ งั้นก็เอาเกรด เอฟ ไปทั้งห้องเลย พอใจหรือยัง เบลนด้าขอลอกหน่อยจี ไม่ให้ นั่นสิ ไม่ อ่ะนึกอะไรดีๆออกละ งั้นก็ฉายบนทีวีไปเลยก็แล้วกัน ตาดาเรียบร้อย ว้ายได้คำตอบหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครดูด้วย อ้าวข้อความเข้าอย่างนั้นเลยคุณยายจะไปรับลูกที่มหาลัย ว้ายงานเข้าแล้วไง คุณยาย <laughs> ถามจริง ใครจะไปจำสูตรกันได้หมดกันเล่า อ่ารู้ละเอาโพยซ่อนไว้ในที่ที่มันปลอดภัยที่สุดดีกว่า ก็ใส่รองเท้าส้นสูงยังไงล่ะ โอ๊ยทำไมจะต้องมาทำความสะอาดพื้นตอนนี้กันด้วยแล้ว ยิ่งรีบๆอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือ อ่าทีนี้ก็เอาโพยออกมาได้ละ ปะโถเอ๋ยหมึกเลอะเทอะไปหมดเลย ที่จดมาก็เปล่าประโยชน์สินะ ได้เวลาพักแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันนะ การเขียนโพยข้อสอบเป็นภาษาเบรลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ว้ายอาจารย์ชาลอนมาแล้ว สอบอีกแล้วอีกแล้วเบื่อเต็มทีแล้วนะ <laughs> ส่วนฉันน่ะเหรอเตรียมตัวมาดีตอบได้ทุกๆข้อเลย เอออะไรกันครับเนี่ยผมได้เกรด F อย่างนั้นเหรอครับ ใช่จ้ะแจ็คจ๋าถูกต้องตามนั้นค่ะ อืมเกือบจะได้อยู่แล้วเชียว การโกงข้อสอบนั้นเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์แค่นี่อาซี่ใส่แจ็คเก็ตเนี่ยนะฮะก็วันนี้ผมรู้สึกหนาวๆครับไปไปไปนั่งที่ได้แล้วเคล็ดลับซ่อนโพยในแขนเสื้อคงได้ผลอยู่นะ เอาละดูโพยเลยดีกว่า ว้ายสวยแล้วไง ส่งโพยนั่นมาซะดีๆอาซี่ แล้วก็เอาเกรด F ไปเต็มๆเลย มีหูฟังแล้ว งั้นก็ฟังคำตอบเลยดีกว่า
Hmm.
ทำอะไรลับๆล่อๆนะฮะ โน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 บริโกงเด้อค่ะอาจารย์โอเค
Hmm.
ข้อต่อไปตอบ โอ้ยเสียงอะไรน่ะ เอออาจารย์ชาลอนอ๋อเครื่องกำเนิดเสียงนี้ได้ผล ก็ได้ยอมแพ้ก็ได้ค่ะ อย่าริอาจมาโกงข้อสอบของฉันเด็ดขาด โอ้โหตัวนี้เป็นของเราและแล้วก็ได้เวลาเอาโพยข้อสอบแผ่นจิ้วลิ้วออกมาแล้วล่ะ แช็คขอลอกหน่อยจิรอเดียวครับ นี่ครับนี่ครับเฮ้ยฝันไปเถอะวะโอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยว้ายสวยแล้วบาดนี้ผิดแผนไปเบิด อ้าวนี่มันโพยคำตอบนี่ นี่เลยจ้านี่เลยเกรดของนาย เกรด F อย่างนั้นเหรอครับปะโถเอ้ย จะเอาโพยคำตอบซ่อนไว้ตรงไหนดีนะเอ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 อ่ารู้ละตรงนี้รับรองไม่มีใครเห็นแน่ๆ
Huh?
เออเออเอมมองอะไรไม่เห็นเลยฮะโอ้ยไอเดียนี่ห่วยสุดๆเลย <laughs> เป็นอะไรของเขากันเนี่ยเบลนด้าออกไปนอกห้องเดี๋ยวนี้จะจะทำไมล่ะคะ แซคพร้อมสำหรับการสอบแล้วล่ะเขาเตรียมโพยคำตอบเอาไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว สาธุขอให้อาจารย์ซาลอนโบเห็นทีเทินสงสัยอะไรหรือเปล่าฮะเปล่าเปล่าครับ เพราะมีคำตอบหมดแล้วครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองอืมเกือบโดนจับได้แล้วเชียวฮะเกรด F อีกแล้วเหรอครับเธอกล้าโกงมางั้นก็กล้าเอาเกรด F ไปสิจ๊ะ การสอบจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะแต่แนนซี่ยังทำสมาธิอยู่เลย แนนซี่เพลงชาติมันจะร้องตัวเองไม่ได้หรอกนะว้าวน่าประทับใจจริงๆนี่ข้อสอบของเธอ อาจารย์หลงกลแล้วแล้วมันมีโพยข้อสอบอยู่ในแท็บเล็ต ฮะโกงอย่างนั้นเหรอโถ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  อะไรกันคะโอเค ฮะเกรด F อย่างนั้นหรือก็โทษฐานที่เธอโกงยังไงล่ะจ๊ะ การเขียนสูตรลงบนเงินเป็นความคิดที่เจ๋งบอก ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันคือโพยใช่ปะ แซกนี่เธอแอบโกงอย่างนั้นเหรอ ส่งโพยคำตอบมาให้อาจารย์เดี๋ยวนี้เลยนะอ๋อ อันนี้เหรอครับครับได้เลยครับนี่ครับอาจารย์ซาลอน เงินอย่างนั้นเหรอนี่แซกจะติดสินบนอาจารย์อย่างนั้นเหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้ไม่นะไม่ไม่โอ้ไม่นะไม่ฉันฉันฉันไม่อยากจะติดคุกให้ฝันไปเถอะและนี่ก็คือสิ่งที่ฉันจะทำเอาเกรด F ไปเลยเป็นไปไม่ได้ฮะ คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเราได้เลยนะว่าวิธีซ่อนโพยข้อสอบแบบไหนที่คุณชอบมากที่สุดกันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ